สวัสดีครับวันนี้สิมารีวิวสปริงกาวาน่าซิ่งครับ ตัวนี้เฮ็ดจากสวิตช์สต็อปเบรกนะครับ อันนี้ รอบต้นนี้ปล่อยให้โตได้น้อยหนึงครับ
ของชิ้นสองชิ้นนี่คือเอาเรื่องแล้วล่ะ
แข็งกว่าเดิม ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์สต็อปเบรกนะครับ มอไซค์ตัวใน ตัวนอกนี้สิเป็นสปริงเดิมเพิ่นนะครับ เอามาก่อใส่สอดใส่ข้างในเลยครับ สิได้ประมาณนี้ครับ นะครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วครับ กาวาน่า ไทเอ ขึ้นตามมือครับขึ้นตามมือเลย ดังเฟื่องครับรถคันนี้ ประมาณนี้ครับ ครับ